ไปกันเลยไหมคะพี่แชมป์
พร้อมแล้วครับและตอนนี้ครับสำหรับ 10 คนสุดท้าย และท่านแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายมิสแกรนด์ขวัญใจมหานครขอนแก่นได้แก่หมายเลข และท่านแรกครับหมายเลข 19 ครับปังปอนพัชราภรณ์กองศรีครับ
ขอแสดงความยินดีกับสาวสวยคนแรกของเราด้วยนะคะ และสำหรับสาวงามคนต่อไปค่ะที่ผ่านเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข 6 ค่ะใบเตยสรุตาสายงามค่ะ
อยู่ในบรรยากาศของ 10 คนสุดท้ายนะครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 15 อุ้มธนพรพึ่งบุญไพศาลครับ
และเราต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับท่านต่อไปครับกับ 10 คนสุดท้ายหมายเลข 1ครับพีชเอริชาแสงโชติ
และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงครึ่งทางกันแล้วในรอบของ 10 คนสุดท้าย
ครับผม
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 7 ค่ะมิเชลโบแมน
เดินทางมาถึง 5 คนแล้วนะครับเรากำลังจะไปต่อผู้ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายเป็นท่านที่ 6 นะครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 10 เชเอมชยาธนุชสรทัศน์ครับ
เอาละครับทุกท่านครับและต่อไปนะครับเป็นคนที่ 7 กันแล้วนะครับและสำหรับท่านที่ 7 นี้ได้แก่หมายเลข 14 ครับอายอรัญญิกามูลขุนทศ
เราไปลุ้นกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะ อีก 3 ท่านเท่านั้นบนเวทีของเราในค่ำคืนนี้ และคนต่อไป ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 13 ค่ะอีเอ๋ยอนิชามณีวันค่ะ
ในมือเราตอนนี้นะครับเหลือตั๋วสำหรับ 10 คนสุดท้ายอยู่ 2 ที่ และ1ใน 2 ที่นี้ครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 17 ครับเบนสุภรดาชูหนู
อย่างที่บอกนะคะว่าสำหรับในรอบนี้ จะมีคนที่สมหวังในรอบของขวัญใจเนี่ย
ครับผม
ครึ่งครึ่งนะคะ
เอาละครับ
สมหวังครึ่งผิดหวังครึ่ง
และอีกหนึ่งที่สุดท้ายครับสำหรับ 10 คนสุดท้ายมิสแกรนด์ขวัญใจมหานครขอนแก่นได้แก่หมายเลข 3ครับแป้งโป่งกิติยาพรมานนท์
ขอแสดงความยินดีกับ 10 คนสุดท้ายนะคะ ในรอบของขวัญใจ มหานครขอนแก่นของเราในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่เหลืออีก 10 คนด้วยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนและขอเป็นกำลังใจให้กับนะครับน้องๆอีกทั้ง 10 ท่านด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะคว้ามงในรอบของขวัญใจไม่สำเร็จนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีมงใหญ่รออยู่ในรอบของ Final Show 24 พฤศจิกายนนี้เป็นกำลังใจให้กับสาวงามทุกๆท่านด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับต้นน้ำครับและตอนนี้ครับขอเชิญน้องๆทั้ง 10 คนนะครับประจำที่ได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อเนื่องกันต่อในรอบต่อไปนะครับกับ 10 คนของเรานะครับในรอบของการสปีดและตอนนี้ครับขอเชิญคุณบอลและคุณต้นน้ำครับ
ขอบคุณพี่แชมป์ด้วยนะคะ
และในช่วงนี้เราจะเข้าสู่ช่วงของการสปีชนะครับเพื่อให้แสดงทัศนคติของผู้เข้าประกวดครับคุณต้นน้ำซึ่งทุกคนนะครับจะได้รับหัวข้อเป็นหัวข้อเดียวกันทั้งหมดนะครับและก็มีเวลาเท่ากันนั่นคือ 60 วินาทีซึ่งเมื่อครบกำหนดแล้วเวลาไมค์นะครับจะดับลงทันทีส่วนลำดับของการแสดงทัศนคตินะครับจะมาจากลำดับของการเข้ารอบนั่นเองครับ
ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้ผู้เข้าประกวดทั้ง 10 ท่านของเราได้ทำสมาธิสักครู่นะคะก่อนที่ต้นน้ำจะอ่านหัวข้อในการแสดงทัศนคติในค่ำคืนนี้ และสำหรับหัวข้อ ในการสปีช มีอยู่ว่า 10 ปีข้างหน้าของมหานครขอนแก่นในมุมมองและความคิดเห็นของคุณ อีกครั้งหนึ่งนะคะ 10 ปีข้างหน้าของมหานครขอนแก่นในมุมมองและความคิดเห็นของคุณ
เราจะเริ่มต้นที่คนแรกขอเชิญหมายเลข 19 ปังปอนพัชราพรกองศรีครับ
มีเวลาในการแสดงทัศนคติหรือสปีด 60 วินาทีนะคะถ้าเกินสัญญาณไมค์จะตัดโดยอัตโนมัติเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 10 ท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ อีก 10 ปีในข้างหน้าของมหานครขอนแก่นนะคะ หนูคิดว่าเราจะต้องทำให้ขอนแก่นใหญ่ขึ้นและก็เจริญขึ้นมากกว่านี้ค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ หัวเมืองภาคอีสานของเราก็คือเมืองนครขอนแก่นของเรานั่นเอง ซึ่ง เป็นเมืองที่ รู้สึกว่าใหญ่แล้วก็ โตค่ะ และในอนาคตข้างหน้านะคะ หนูเชื่อว่าท่านผู้ว่าเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ จะทำให้เมืองนะคะ ใหญ่มากขึ้นเจริญมากขึ้นอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 19 ปังปอนวัชราพรกองศรีนะคะเชิญผู้เข้าประกวดท่านต่อไปค่ะ หมายเลข 6 ใบเตยสรุตาสายงามค่ะ
เช่นกันนะครับเวลา 60 วินาที บริหารจัดการเวลาให้ดีนะครับ
และเวลาจะเริ่มจับนะคะ หลังจากที่ผู้เข้าประกวดของเราได้เปล่ง คำแรกออกมานะคะ
มหานครขอนแก่นนะคะ เมืองแห่งเสียงแคนดอกคูณ แน่นอนว่าอีก 10 ปีข้างหน้า เมืองขอนแก่นจะเป็นเมืองที่มีเทคโนโลยีมากมาย มีรถไฟฟ้าเทียบเคียงกับเมืองหลวงของประเทศไทย ให้สมกับเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่แห่งหัวเมืองอีสานค่ะ
และนี่คือคำตอบของหมายเลข 6 ใบเตยสรุตาสายงามครับ ต่อไปขอเชิญหมายเลข 15 อุ้มธนพรพึ่งบุญไพศาลครับ หัวข้อเดียวกันและก็เวลาเท่ากันนั่นคือ 60 วินาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอุ้มหมายเลข 15 เชิญครับ
สำหรับอุ้มนะคะ ในอีก 10 ปีข้างหน้า อุ้มเชื่อว่ามหานครขอนแก่นต้องเป็นศูนย์รวมไหม ศูนย์รวมการคมนาคมค่ะ ที่เจริญมากขึ้น เช่นรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้ามหานครนะคะ ที่ขอนแก่นต้องมี และก็ที่สำคัญค่ะ ในส่วนของสวนสัตว์ขอนแก่น ก็จะต้องเจริญขึ้นดีขึ้น และก็ต้องมีน้องหมูเด้งญาติๆน้องหมูเด้งเยอะๆค่ะ และก็ในความคิดอุ้มนะคะ ในขอนแก่นมีมหาวิทยาลัยชื่อดัง ซึ่งอุ้มเชื่อว่าณอีก 10 ปีข้างหน้า มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะดังแล้วก็ มี ขออภัยค่ะ และก็จะโดดเด่นด้านวิชาการมากกว่านี้ เพื่อจะทำให้เมืองนครขอนแก่นเจริญยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งด้านการศึกษา แล้วอุ้มก็อยากให้ทางขอนแก่นนะคะ เป็นศูนย์รวมศัลยกรรมที่ทำให้ ผู้คนนะคะ
หมดเวลานะคะสำหรับ 60 วินาทีค่ะ และนี่คือหมายเลข 15 อุ้มธนพรพุทธบุญไพศาลค่ะ เราจะไปต่อกันที่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 1 ค่ะ พีช เอลิชา แสงโชติค่ะ บริหารจัดการเวลาให้ดีๆ manage ให้ดีๆกับ 60 วินาทีที่เรามีให้นะคะ และถ้าหมายเลข1พีชพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
สำหรับพีชนะคะ พีชเพิ่งเคยมาเหยียบขอนแก่นเป็นครั้งแรกค่ะ พีชไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าขอนแก่นจะเจริญได้ขนาดนี้ และพีชได้เห็นนักธุรกิจเลือดใหม่ๆ ไฟแรงมากมายที่ประกอบธุรกิจอยู่ที่นี่ค่ะ พีชเชื่อว่านะคะ เมืองขอนแก่นแห่งนี้สามารถเป็นเมืองหลวงแห่งที่2ของประเทศไทยได้ค่ะ ในอีก 10 ปี และการที่เรามีเมืองหลวงแห่งที่2นี้ จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถกระจายรายได้ไปยังต่างจังหวัดทุกคนจะได้ไม่ต้องไปแออัดอยู่กรุงเทพค่ะ และเราจะสามารถสร้างอาชีพให้ทุกคนที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นได้ค่ะ พี่เชื่อว่าอีก 10 ปี ขอนแก่นจะต้องเป็นเมืองหลวงแห่งที่2ของประเทศไทยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบของพีชหมายเลข1นะครับ ไปกันต่อที่สาวสวยท่านต่อไปครับ นั่นคือหมายเลข7มิเชลเบอร์แมนครับ ซึ่งแน่นอนว่ามิเชลก็จะต้อง speech ในหัวข้อเดียวกันกับเพื่อนๆ แล้วก็เวลา 60 วินาทีเท่ากันนะครับมิเชล ถ้ามิเชลพร้อมแล้ว เชิญครับ
ใน 10 ปีข้างหน้านะคะ มหานครขอนแก่นต้องมีมิเชลแน่นอนค่ะ มิเชลอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ อย่าง 5F ที่รัฐบาลสนับสนุนนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ food fashion film festival แล้วก็ fighting นะคะ ซึ่งขอนแก่นของเรามีครบทุกประการค่ะซอฟต์พาวเวอร์นะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่เชลอยากให้คนขอนแก่นโฟกัสแล้วก็ทำไปด้วยกันค่ะ เพราะอีก 10 ปีข้างหน้ามิเชลมั่นใจว่าขอนแก่นจะเป็นศูนย์กลาง ศูนย์รวม และเป็นสถานที่ที่รวมใจทุกคนพร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือหมายเลข 17 มิเชลค่ะ ไปต่อกันที่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 10 ค่ะคุณผู้ชมเชเอมชยาธนุชสรทัศน์ค่ะ 60 วินาทีนะคะ และถ้าเชอเอมพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
เอมเชื่อว่าอีก 10 ปีนะคะ ขอนแก่นจะเป็นมหานครอีกแห่งหนึ่งที่connect ภาคอีสานเข้าด้วยกันค่ะ เพราะว่าเป็นจังหวัดแรกที่มีการพยายามสร้างรถรางและรถไฟฟ้าความเร็วสูงทำให้ผู้คนเข้ามาถึงวิทยาการนะคะ แล้วก็ facility ได้มากขึ้น เช่นโรงพยาบาลและการศึกษาที่เป็นจุดเด่นของขอนแก่น อีกทั้งความกระตือรือร้นของคนในชุมชนนะคะ ที่อยากสะท้อนถึงปัญหาของการพัฒนาและอาจกระทบต่อสาธารณะ แสดงให้เห็นค่ะว่าขอนแก่นจะเป็นเมืองที่โอบรับโอกาสของทุกคน และไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่สำคัญเอมหวังว่าอีก 10 ปี ขอนแก่นจะมีเชอเอมเชื่อหนุชเป็นส่วนหนึ่งที่พัฒนาเมืองแห่งนี้ค่ะ
นี่คือคำตอบของเชอเอมหมายเลข 10 นะครับ ไปต่อที่สาวสวยท่านต่อไปนั่นคือหมายเลข 14 ครับ น้องอายอรัญญิกามูลขุนทศครับ หัวข้อเดียวกันเลยนะครับ ฟรีสไตล์ในความคิดของคุณนะครับ แล้วก็เวลา 60 วินาทีนะครับ หมายเลข 14 น้องอายครับ ถ้าอายพร้อมแล้วเชิญครับ
สำหรับอายแล้วนะคะอายคิดว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ย ขอนแก่นนะคะเป็นจังหวัดที่เจริญอยู่แล้ว และประเทศหรือว่าโลกของเรานะคะ ก็ไม่มีวันที่จะหยุดพัฒนาเลย เพราะว่าพัฒนาไปทุกๆวัน และอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ ก็คงจะมีเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ ที่คอยพัฒนาประเทศของเรานะคะแล้วก็จังหวัดขอนแก่นไปเรื่อยๆอายคิดว่าอีก 10 ปีข้างหน้า จังหวัดขอนแก่นจะเจริญขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือคำตอบของเธอค่ะหมายเลข 14 น้องอายนะคะ ตอนนี้เราเหลืออีก 3 สาวงามด้านหลังของเราค่ะ
ครับ
และคนต่อไปนะคะขอเชิญหมายเลข 13 น้องอี้เอ๋ยค่ะออนนิชามณีวันค่ะ60 วินาทีสำหรับน้องอี้เอ๋ยนะคะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับอีเอ๋ยนะคะอีเอ๋ยคิดว่าถ้าอีเอ๋ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่น อย่างเช่นขวัญใจปีนี้นะคะอีเอ๋ยก็จะใช้อำนาจละมุนทั้ง 3F ค่ะในการขับเคลื่อนจังหวัดขอนแก่น ไม่ได้ก๊อปพี่เชอเอมนะคะหนูก็รู้มาเหมือนกันค่ะF แรกนะคะก็คือ food คืออาหารประจำชาติเอยอาหารขออภัยค่ะ อาหารประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ 2 ค่ะแฟชั่น นั่นก็คือผ้าไหมของจังหวัดขอนแก่นค่ะ 3 ก็คือ festival งานประเพณีสำคัญของจังหวัดขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นประเพณีลอยกระทง ประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ อีเอ๋ยนะคะก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนจังหวัดขอนแก่น และอีเอ๋ยก็อยากให้ทุกคนนะคะขับเคลื่อนไปกับอีเอ๋ยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่คืออีเอ๋ยหมายเลข 13 นะครับ ไปต่อที่ท่านต่อไปครับหมายเลข 17 เบนซ์สุภรดาชูหนูครับ สาวสวยตัวเล็กของเราน้องเบนซ์นะครับ เวลาเท่ากันเลยนะครับเบนซ์60 วินาที ถ้าเบนซ์พร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ นอกจากขอนแก่นจะเป็นหัวเมืองทางภาคอีสานนะคะ ขอนแก่นยังเป็นจังหวัดที่มี potential ที่จีนจะสร้างรถไฟความเร็วสูงค่ะ นั่นแปลว่านี่จะเป็นฮับของการขนส่ง เรียกทั้ง นักท่องเที่ยว นักธุรกิจ นี่แหละค่ะ จะทำให้ขอนแก่นมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ
และนี่ก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 17 นะคะน้องเบนซ์ค่ะ ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ท่านเดียวเท่านั้นนะคะด้านบนเวทีของเรานะคะนั่นก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 น้องแป้งโกะกฤติยาพรลานนท์กับหัวข้อในการ speech เดียวกันและเวลาเท่ากัน 60 วินาที ถ้าแป้งโกะพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
ปัจจุบันจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความเจริญทางด้านวัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะคะ ซึ่งในอีก 10 ปีข้างหน้าแป้งเชื่อว่าขอนแก่นของเรานะคะ จะมีความเจริญเทียบเท่ากับในระดับเมืองหลวงของประเทศไทย และแป้งขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการผลักดันนะคะ จังหวัดขอนแก่นของเราค่ะ ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล ให้สมกับคำว่ามหานครขอนแก่นค่ะ
และนี่ก็คือแป้งโกะนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 นั่นเองค่ะ